สวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับไร้สาระนะครับ มาแล้วรายการขี้โมขี้โมนะครับมาพร้อมกับบรรยากาศทุ่งนาที่แสนจะ เย็นสบายเพราะว่า ลมพัดตึงลมพัดตึงเออรู้จักไหมลมพัดตึงพัดตึงเนี่ยเออ อ่ะนะฮะวันนี้ก็ ไม่มีพระเก่านะครับมีแต่พระใหม่มานั่งโม้นะครับเพราะว่าพระเก่าไปได้มาก็มีแต่ของเก๊ <laughs> อ่านะฮะอันนี้ก็ มาชมพระใหม่อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับเผื่อจะเป็นที่ สนอกสนใจของผู้ที่จะ อ่าศึกษาสะสมแล้วก็บูชานะครับพระใหม่ๆนี่แหละนะครับผม อ่าเผื่อเป็นกระแสเนาะ แฟบอ่ะนะครับ เห็นแล้ว นะฮะรู้สึกอย่างไรเออเดาถูกไหมว่าเป็นพระสมเด็จเนี่ยเออถ้าพิมพ์สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพระสมเด็จ นะฮะอ่าดูพิมพ์ก็รู้เลยใช่ไหมฮะว่านั่นก็คือเขาเรียกว่า พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะฮะเออพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ทำไมถึงเรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์ใช่ไหมฮะ ก็เพราะว่า <laughs> เพราะว่าผมลืม <laughs> เอาลืมนะฮะแต่เอาเอาเอาง่ายๆนะครับถ้าเห็นพระสมเด็จที่ล่ำล่ำนะครับพิมพ์ล่ำล่ำเสียนโตนะครับเสียนโตโตนะหัวโคโลเนี่ยนะฮะเสียนโตเนี่ยนะฮะก็ อ่าเขาก็จะได้เรียกชื่อตามรุ่นตามพิมพ์ว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะฮะส่วนผมจำไม่ได้อะทำไมถึงเรียกไกเซอร์จำไม่ได้ลืมนะครับผมก็ ทำอยู่หลายสำนัก นะครับสร้างหลายอยู่หลายสำนักนะครับทั้งวัดอรุณนะฮะวัดอรุณวัดอารามนี่จะดังนะถ้าเป็นของวัดอรุณนี่จะดังอันนะแต่อันเนี้ย อันนี้นี่ที่แรกนึกว่าเป็นของวัดอรุณนะนะครับแต่ดูด้านหลังเขาเขียนว่า วัดพระเชตุพนกทม นะฮะ วัดพระเชตุพนกทม มีอะไรบ้างใน ตัวหนังสือที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะฮะเขาก็จะบอกว่า พระสมเด็จ ไกเซอร์ นะครับเดี๋ยวกันนะ อ่ะ พระสมเด็จ นะครับพิมพ์ไกเซอร์ อ่าพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ นะครับ อ่าผสม นะครับ ผสม อ่าผง นะครับ อ่าสม ผงจิตรดา นะครับสมเด็จจิตรดา อ่าผสม อะไรวะ ผสมมวล ผสมมวลจิตรดานะไม่ได้มีสารนะ สงสัยตัวหนังสือจะยาวเกินไปนะฮะผสมมวลจิตรดาอ่านั่นก็คือมวลสารของสมเด็จจิตรดาของในหลวงนั่นแหละมีผงของ อ่า มวลสารจิตรดาของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับจิตรดานะครับแล้วก็รุ่นหนึ่ง นี่รุ่นหนึ่ง เออเขาทำละเอียดรอบคอบเหมือนกันนะทำรุ่นหนึ่งแล้วก็อะไรบ้างเนี่ย อ่าผสม เหล็กน้ำพีนะแร่มีมีแร่เหล็กน้ำพีนะฮะแร่ นี่ แร่เหล็ก น้ำพี อ่าเอ๊ะทำไมกล้องมัน ไม่ชัดเลย แร่เหล็กน้ำพี นะครับแล้วก็มียัน ยันนะ ยันนะปัตตลอดต่อโค้ดนะครับวัดเชตุพนกทมแล้วก็พศสองห้าสี่ศูนย์นะครับสร้างปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วก็ โค้ดพอผ่าน นะครับโค้ดพอผ่าน อ่า แล้วก็เขาจะเขียนว่า แม่เหล็ก ดูติดอ่ะนะฮะ ก็ สมเด็จรุ่นนี้นะฮะก็ผสมมวลสารของอ่าพ่อผงจิตรดานะครับของ อ่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีส่วนผสมนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของเหล็กแร่เหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็ อ่าผงของ อ่าตามตำรับของสมเด็จพุทธจารย์โต นะครับผมแล้วก็จะมียันวันยันไว้ด้วยนะครับเป็นยันนะ แล้วก็ตอก อ่ามีหมายเลขกำกับที่เดี๋ยวกันนะ อ่ะมีหมายเลขกำกับนะคะแล้วก็มีชื่อวัดมีพศอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะจะระบุไว้ด้วยว่าโอ้ลมแรง อ่าแล้วก็จะระบุด้วยว่า แม่เหล็ก นะครับแม่เหล็ก ดูติดนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาแม่เหล็กมาด้วยก็เลยไม่ได้ดูดให้ดูนะครับแต่พระเนี่ยจับดูเนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนัก นะครับเออตึงๆอยู่นะครับผมก็ เป็นพระสมเด็จที่ นะครับดูอ่าใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็นับจากที่ผมอัพคลิปก็ประมาณ ยี่สิบ ห้า ปีให้หลังก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับก็เป็นการจัดสร้างขึ้นในพิธีเสาห้านะครับมวลสารก็ ดีนะครับแต่ลายนามเกจิคณาจารย์ปลุกเสกนี่ อ่า อ่าไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นสายในวังนั่นแหละก็น่าจะเป็นสายในวังนะสายดีอยู่หรอกมันเป็นพิธีใหญ่นะครับมวลสารดีพิธีใหญ่ นะครับมวลสารดีพิธีใหญ่นะครับก็ อ่า เป็นรุ่นแรกด้วยรุ่นหนึ่งด้วยนะครับรุ่นหนึ่งด้วยนะครับก็ ใครที่ชอบพระสมเด็จที่แบบออกแนวเขาเรียกอะไร ออกแนวแปลกๆเออแต่ต่างประเทศเขาชอบนะใส่ไอ้ไกเซอร์เนี่ยนะครับออกแนวเขาเรียกแนวแฟชั่นเนี่ยนะฮะ ก็เป็นรูปพระพุทธเศียรโตแล้วก็ดั้งมีฐานบัวข้างล่างห้ากีบนะครับผม อ่า แล้วถ้าเราส่องดูเนื้อเนี่ยนะฮะส่องดูเนื้อเนี่ย โอ้ยลมแรงจัง ถ้าเราส่องดูเนื้อเนี่ยเราก็จะเห็นเม็ดแร่ออกเทาๆฟ้าๆนะครับ ออกเทาๆฟ้าๆไหนลองส่องดูซิ เม็ดแร่เนี่ยนั่นเห็นไหมฮะ อ่าถ้าเราส่องดูเราก็จะเห็นเม็ดแร่ เทาๆฟ้าๆนะครับดำบ้างอะไรบ้างแต่เขาบอกว่ามันจะออกเทาๆฟ้าๆนะครับนี่เป็นเม็ดแร่ อ่าที่ผสมมวลสารลงไปเนื้อหาก็จะออกประมาณนี้นะครับเนื้อหาก็จะ มีส่วนผสมแบบนี้นะครับถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ย นะฮะเขาก็มันก็จะเห็นเม็ดดำเม็ดแดงใช่ไหมฮะเอออันนี้ก็คงจะเป็นเม็ดแร่นะครับที่เขามาใส่นะครับนี่ นี่คือรอยตัดข้างนะครับรอยตัดข้างก็เป็นลักษณะอย่างนี้ องค์พระค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับแต่ว่าได้มวลสารมาเยอะอยู่นะครับได้มวลสารมาเยอะอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะแร่จะเป็นเทาๆฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอะไรเงี้ยกรมท่ากรมธาตุกรมท่าอะไรเงี้ยนะครับรุ่นหนึ่ง ด้านหลัง วัดพระเชตุพนกทมนะครับนี่ ก็จะเห็นเป็นเม็ดแร่อย่างนี้นะครับอ่า นะครับ เนื้อนะฮะ ฟ้าบนี่ อ่ะ นะครับ ก็ถือว่า อ่าเป็นพระใหม่ ที่ จะว่ามองข้าม ก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารที่ดีนะครับอ่าก็น่าจะมีการก็เรียกทางวัดดังๆขนาดนี้ก็ต้องมีพิธีการที่ อ่าอ่าพิธีในการบวงสรวงปลุกเสกอธิษฐานจิตเนี่ยนะฮะน่าจะ อ่าดีนะครับดีอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ว่าจำนวนพระเนี่ยนะฮะจำนวนพระเนี่ยสร้างค่อนข้างที่จะเยอะนะนะครับว่าพระสาย สมเด็จเนี่ยสร้างที่จะเยอะนะครับก็เลยทำให้อ่าเขาเรียกอะไร พระมีเยอะก็เลยทำให้หาได้ง่ายนะครับเมื่อหาได้ง่ายก็ราคาก็ ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นสูงนะครับแต่ว่าพระองค์นี้เนี่ยนะฮะพระองค์นี้เนี่ย ก็ ดูตามราคากลางก็อยู่ที่หลักร้อยนะฮะหลายร้อยอยู่นะฮะเออสี่ห้าร้อยอยู่นะเออ นะครับเป็นพระที่ราคาอยู่อ่าประมาณประมาณนะ เอากลางๆเนาะ ประมาณห้าร้อยนะครับลบนะครับห้าร้อยถอยนะครับห้าร้อยถอยอาจจะซื้อกันห้าสิบบาทก็ได้คำว่าห้าร้อยถอยเนี่ยนะ คำว่าห้าร้อยถอยไม่ใช่ว่าห้าร้อยเป๊ะเออทำไมพระอย่างนี้ดูแพงจังแต่ว่าเขาคาดการณ์นะครับดูจาก การเลยซื้อขายในเว็บในอะไรเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยถอยลงมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะถอยกันเยอะเท่าไหร่ก็อันนี้ก็ไม่ทราบ นะครับอาจจะซื้อกันอยู่ห้าสิบบาทก็อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับผมอย่างองค์เนี้ย เจอในกองนะฮะเจอองค์นี้เจอในกองเขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยอยู่หลายอาทิตย์เลยเห็นอยู่ไม่ไปไหนสักทีเนี่ยไม่มีใครเอาไป <laughs> ว่าแล้ววันหนึ่งผมก็ต้องมาเขี่ยเอาจนได้นะครับก็ นะครับอยู่ในกองยี่สิบบาทนะครับแต่ก็ซื้อมาในราคาสิบบาทนี่แหละนะครับสิบบาทนะครับก็เก็บไว้ นะครับเออเช่ามาพระแท้นะครับในราคาสิบบาทก็ เอามาเก็บไว้ลงทุนไว้เออเผื่อเซียนใหญ่เขาขยับเขากล่าวถึงพูดถึงราคาไม่แน่นะอาจจะขยับนะ <laughs> ลงทุนสิบบาทเนี่ยมันบ่พอสิทุกย้อนดอก <laughs> มันไม่ถึงขนาดเจ๊งหรอกเอาซื้อพระราคาสิบบาทมาเก็บเนี่ยนะซื้อสิบองค์ ก็ร้อยหนึ่งซื้อร้อยองค์ก็ หนึ่งพัน บาทผมว่ามันไม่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 เรียกไม่ไม่ทำให้จนหรอกนะครับในการสะสมเพราะว่ามันดีด้วยซ้ำไป คือได้ของดีราคาถูกนะครับได้ของดีราคาถูกพิธีดีด้วยนะครับพุทธคุณมีแน่นอนนะครับสายสมเด็จก็ ครอบจักรวาลนะครับจะออกไปทางครอบจักรวาลนะครับเสียนโตนะครับไซไกเซอร์เสียนโตนะครับก็ สำหรับผู้ที่ชอบอทางอยากเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับส่วนมากเขาก็จะแขวนสมเด็จกันเขาว่าเขามีความเชื่อนะ คนที่แขวนพระสมเด็จเขามีความเชื่อคือว่าจะได้เจริญก้าวหน้าจะได้เจริญเติบโตเหมือนกับชื่อของสมเด็จผู้จารย์โตอ่ะนะครับสมเด็จผู้จารย์โตนะผมรังสีเนี่ยที่วัดระฆังที่ว่าดังๆเนี่ยคนก็มีความเชื่อว่าแขวนพระสมเด็จสายสมเด็จโตเนี่ยที่มีมวลสารของ สายสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเขาว่าพุทธคุณเนี่ยจะให้ทำให้ชีวิตเนี่ยเจริญก้าวหน้ามีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับคนเขาก็เลยนิยมพระสมเด็จทีนี้พระสมเด็จก็เลยกลายเป็นจักรพรรดิพระเครื่องอะไรประมาณนั้นนะอันนี้เดานะรู้ได้ไงจับพลังพระเหรอ ก็เขาเล่ามานะครับเขาเล่ามาเอามาเล่าต่อทีเนี้ยคนที่ฟังก็ต้อง เขาเรียกอะไรก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเออแขวนแล้วเอามาแขวนเลี่ยมทองแขวนแล้วนอนอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ทำการทำงานเนี่ยคงไม่ได้เจริญเติบโตไปไหนหรอกนะครับคงจะรอ เข้าหม้อนั่นแหละนะครับรอกระดูกเข้าหม้อนั่นแหละ นะครับก็เรียกว่า อ่าก็ต้องแขวนพุทธบูชาพึ่งพุทธคุณก็ต้องออกไปทำมาหากินเออทำอาชีพที่สุจริตนะครับ ก็ทางพุทธคุณของพระเครื่องเนี่ยก็จะช่วยอำนวยนะครับช่วยอำนวยความราบรื่นนะครับความ สะดวกความราบรื่นในการดำเนินชีวิตนะครับจะชีวิตจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขมมีการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีการเจริญเติบโตนะครับเหมือนของชื่อของพระสมเด็จพุทธจารย์โตนี่แหละนะครับตามความเชื่อเขาว่าอย่างนั้น นะครับเราก็ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็แล้วแต่จะพิจารณาเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้าบางคนไม่ได้แขวนอะไรเลยยังเจริญเติบโต <laughs> เอ้ารู้ได้ไง <laughs> นะฮะรู้ได้ไงว่าเขาไม่แขวนเออเขาอาจจะซ่อนองค์เล็กๆไว้ ในกระเป๋าเสื้อเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยในกระเป๋าสตางค์เขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออจะไปรู้ได้ไง <laughs> นะฮะอ่ะก็เป็นความเชื่อนะฮะเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อเราเชื่อแบบไหนเราศรัทธาแบบไหนนะครับเราก็ เช่าแบบนั้น นะครับเชื่อแบบไหนศรัทธาแบบไหนก็เช่าแบบนั้นนะครับก็อย่าว่ากันเลยนะครับหรือจะเอามาเก็บสะสมไว้ส่องดูเล่นเฉยๆก็ได้เออใครจะว่าอะไรเนี่ย แค่ราคาไม่กี่ตังค์เออเจอในกองเผลอๆเจอสิบบาทเหมือนผมนะเนี่ยนะฮะก็ ก็ถือว่าเป็นพระที่เขาเรียกอะไร มีพิธีดีมวลสารดีนะครับเออราคาอาจจะราคาเนี่ยถ้าพูดถึงราคาที่เขาเช่าหาประมูลกันในเว็บอยู่ที่หลักร้อยเนี่ยผมก็คิดว่าแพงอยู่นะในในความคิดผมว่าแพงอยู่ นะครับเออใครว่าไม่แพงก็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 แล้วแต่เนาะว่าคุณค่าของเงิน ร้อยเงินบาทเงินร้อยเนี่ยของคนเราไม่เท่ากันนะครับบางคนก็บอกว่าเงินร้อยนี่ ติดเดียวนะครับบางคนก็ว่าเงินร้อยก็มีคุณค่าสำหรับเขามากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเงินร้อยของผมเนี่ยก็ถือว่ามีคุณค่าสำหรับผมมากนะ นะครับ <laughs> ก็ก็ถือว่าแพงอยู่นะนะครับเออองค์ละสามสี่ห้าร้อยผมว่าแพงอยู่นะ นะครับเออไม่ใช่ อ่าถูกถูกนะครับเออแต่ผมก็ คือก็ไม่ถึงว่าต้องไป เจตจำนงต้องไปเช่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าเราเผื่อว่าเราไปเจอนะครับเจอในกองในอะไรนี่แหละนะครับเออเราจะได้ ว่าได้มาถูกๆไงนะครับก็เก็บไว้ก็ดีเหมือนกันนะผมว่าเนี่ยเอามาแขวนคอก็โอเคนะสำหรับใครที่ชอบพระสมเด็จที่ ที่แบบว่าพิมพ์แปลกๆนะครับพระสมเด็จที่ พิมพ์แปลกๆพิมพ์ที่คนไม่ค่อยได้เห็นใครแขวนกันนะครับผมอ่าสำหรับสมเด็จนะครับผสมมวลสารจิรดานะครับมวลสารจิรดาทำไมต้องเขียนไว้ นะครับมวลสารจิรดาก็คือว่าพระสมเด็จจิรดาของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่สร้างเนี่ยนะครับก็เป็นพระเรียกเป็นพระในฝันของใครหลายๆคนนะครับก็ ถ้าไม่ใช่อภิมหาเศรษฐี <laughs> ถ้าไม่ใช่เศรษฐีจริงๆเนี่ยไม่ไม่แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะเออได้เห็นได้เห็นองค์จริงนะไม่ใช่เห็นตามทีวีเห็นตามหนังสือนะถ้าเห็นตามทีวีตามหนังสือเนี่ยเออมันเห็นกันทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าไม่นี่เขาเรียกอะไรถ้าไม่ใช่คนแบบมีสตุ้งสตางค์หรือสังคมที่แบบ เขาเรียกสังคมชั้นสูงหรือมีคนแบบเศรษฐีอ่ะก็แทบจะไม่ได้ไม่ได้เห็นนะครับเออหรือว่าเป็นพระในฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะมีไว้บูชานะครับในส่วนของสมเด็จพระสมเด็จจิตรลดานะครับผมอ่าทีเนี้ยก็เลยว่าเมื่อในเขาเรียกอะไรคนที่งบน้อยกับตังน้อยนะครับไม่ได้มีเขาเรียกงบพอที่จะได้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  ได้มวลสารหรือได้พระที่มีส่วนผสมของอ่าอ่าได้บูชาพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยเขาก็เลย อ่าได้รวบรวมมวลสารนะครับรวบรวมมวลสารสมเด็จจิตรลดาเนี่ยนะฮะมานะครับมาเป็นหนึ่งในมวลสารสำคัญนะครับของพระสมเด็จรุ่นนี้นะครับเออก็ถือว่าเรา ก็ได้บูชานะครับก็ถือว่าเราได้บูชาสมเด็จจิตรลดา ไปในตัวด้วยนะครับก็ถือว่าเราได้บูชาพระสมเด็จจิตรลดาไปในตัวด้วยนะครับผสมผสมแร่เหล็กน้ำพีนะครับเหล็กน้ำพีเขาบอกมีอาถรรพ์ในตัวนะครับมีพุทธคุณในตัว นะครับแร่เหล็กน้ำพีมีพุทธคุณในตัวนะครับมี อ่าเขาเรียกขลังโดยธรรมชาตินะครับมีพุทธคุณโดยธรรมชาติอ่าประมาณนั้นนะครับผมองค์พระจากหนักๆหน่อยนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับวิธีอ้าวไม่รู้ว่าของเลียนแบบไม่รู้ว่ามีมาหรือยังนะ ของเก๊เนี่ย ไม่รู้ว่ามีมาหรือยังถ้ามีก็ลองเอาแม่เหล็กดูดดูถ้าแม่เหล็กดูดติดก็แท้แหละ <laughs> ถ้าแม่เหล็กดูดติดก็แท้เออถ้าดูดไม่ติดก็ไม่แท้อะไรลองดูเอ้าผมก็ไม่มีเอาแม่เหล็กมามาด้วยไม่มีแม่เหล็กนะเขาบอกแม่เหล็กดูดติดก็อันดับแรกถ้าเราจะ อ่าเขาเรียกทดลองทดสอบหรือจะพิสูจน์ก็ใช้แม่เหล็กดูดแล้วถ้าดูดติดก็แสดงว่าพระมีความเขาเรียกอะไร มีความ แท้ถ้าเราดูแบบดูยังไม่เป็นนะนะครับแต่ถ้าเราดูธรรมชาติฟอร์มพระที่เราดูเนี่ยแท้เนี่ย เนี่ยฟอร์มพระแท้อย่างเงี้ยเราก็ต้องไม่ต้องไปดูอะไรเยอะแยะเพราะพระไม่ได้มีราคานะครับในการหมุนเวียนตลาดเนี่ย ถือว่ายังไม่มีราคานะครับดังนั้นการที่เขาจะทำเลียนแบบออกมาก็ยังไม่มีนะครับก็ถือว่าพบเจอได้ง่ายอยู่นะครับพบเจอได้ง่าย นะครับพระอ่าประเภทแบบเนี้ยนะประเภทสายสมเด็จโตที่สร้างย้อนยุคเนี่ยนะฮะเออออกวัดนู้นวัดนี้พอสามารถพบเจอได้ง่ายนะครับเราก็เลือกเอาว่าเราจะ อ่าเช่าบูชารุ่นไหนนะครับแขวนรุ่นไหนนะครับเออเราก็เลือกเอาเลยตามงบของเรานะครับงบน้อยก็เช่าแบบงบน้อยเรานี่แหละ นะครับมีงบเยอะก็ต้องก็ค่อยเช่าขึ้นตามระดับที่เรามีงบต่อไปนะครับเออก็มีพุทธคุณเหมือนกันแหละพิธีกรรมมวลสารดีอยู่นะครับก็ ก็อ่าเลือกเอาตามงบนะครับเออนะครับเรายังสำหรับคนที่สตุ้งสตังยังไม่ ยังไม่อ่า ยังไม่มากพอนะฮะแล้วก็ หาเช่าพระ เขาเรียกอะไรพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนี่แหละนะฮะมาแขวนนะครับนี่นะครับเหมือนผมเนี่ย เออใครไม่เก็บ <laughs> ใครไม่เก็บผมเก็บเองนะครับเออเก็บไว้นี่แหละเออไม่จมทุนเยอะหรอกสิบบาทเนี่ยเออไม่พ่อสิ ทุกย้อนดอก <laughs> มีแต่จะเพิ่มพูนนะครับเผื่อเขามีกระแสขึ้นมาเนี่ยอ้าวใช่ไหมขายยี่สิบบาทก็เป็นกำไร ขายสี่สิบบาทก็เป็นกำไรเออใช่ไหมขายสิบบาทก็ยังได้ทุนเนี่ย นะฮะเออ นะครับเผื่อก็มีคนชอบเหมือนเรานะครับผมอ่าเผื่อต่างประเทศเขาชอบไม่แน่นะเออถ้า เปิดประเทศไปอยู่ใน อ่าเขาเรียกอะไรไปเปิดร้านที่อยู่ใกล้แบบ ชาวต่างชาติมาเดินไม่แน่นะเออชาวต่างชาติเขาชอบนะพิมพ์เนี้ยนะครับผมก็ ประมาณนั้นนะครับราคาก็หลักร้อยนะครับเออเผลอๆเจอหลักสิบนะครับพิธีดีพุทธคุณดี พิมพ์สวยงามนะพิมพ์สวยงามเนื้อหาสวยงามพระฟอร์มแท้ดูง่ายอยู่หรอกนะครับไม่คงไม่ต้องไปชี้โบชี้เบอะไรเนาะ นะครับก็ดูลักษณะดูพิมพ์ดู อ่าความสวยงามเอาถ้าชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับผมในการเช่าหาบูชาพระเครื่องนะครับคงไม่ต้องส่องไม่ต้องชี้อะไรเนาะนะครับก็ดูกันรู้เรื่อง นะครับเออนะโอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องนะครับอ่ะสำหรับรายการไร้สาระนะครับวันนี้ก็ อ่ะชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในพระใหม่ที่ ผมคิดว่านะครับมีเขาเรียกอะไรมีพิธีการจัดสร้างที่ดีมีเนื้อหามวลสารที่ดีแล้วก็เป็นพระที่ ที่เหมาะแก่การที่จะอ่าเขาเรียกอะไร สะสมศึกษาสะสมนะครับแล้วก็แม้กระทั่งการ ไปเลี่ยม อ่ากรอบนะครับแล้วก็แขวนคอพึ่งพุทธคุณเนี่ยก็มีพุทธคุณคุ้มตัวเราอย่างแน่นอนนะครับอย่างอยากมีชีวิตอ่าเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็ต้องหาพระสายสมเด็จพระยานโตมาแขวนเขาว่ากันอย่างนั้นเขาเล่าว่านะเขาว่ากันอย่างนั้นเขามีความเชื่อมาเป็นอย่างนั้นนะครับเห็นไหมระดับบิ๊กบิ๊กระดับเสียระดับ นักธุรกิจหลายร้อยล้านเขายังแขวนพระสมเด็จกันเยอะแยะเลยนะครับผมก็เอ้าเรางบน้อยแล้วก็หาพระราคา ย่อมเยานี่แหละมาแขวนนะครับผมอ้าวโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เอ้ยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการไปเขี่ยกองหาพระมานั่งโม้ให้ฟัง <laughs> โม้ทุกวันโม้ให้ฟังเออทำรายการกินข้าวค้ำใหญ่ๆให้คนเบิ่งนี่ไม่ดูไงเออทำรายการนั่งกินข้าวให้ดูไม่มีใครดูชอบมาเอาพระมานั่งโม้ให้ฟัง <laughs> เอ้าถูกใจไม่ถูกใจก็ต้องถูกใจแหละนะครับเพราะว่าได้ทำให้แล้วนะครับก็โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ